ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนาวานค่ะ ค่ะนาวานนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะ แต่ว่านาวานนี่ก็ แอบหักเนาะค่ะ แอบหักผู้หญิงคนนั้นเนาะค่ะ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็มีลูกเนาะค่ะสองคนเนาะค่ะ ลูกน้อยๆเพิ่นว่าเนาะค่ะนาวานนี่ก็เอาหน้าไปแปะใส่กันกับผู้หญิงคนนั้นเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของนาวานเพื่อจะให้แนวทางเขาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนาวานพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะนาวานค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะนวันค่ะ
เออ
ค่ะมานี่กะมาติดตามเรื่องราวความฝัน กับนาวานค่ะนาวานนี่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะ
อ่า
เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้นาวานนี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะฝันจังใดค่ะนาวาน
ฝันว่าไอ้ไปบ้านไอ้ตู้ ไอ้บ้าน
ค่ะ
น่ะญาติน่ะพอดี
อืม
ไปเห็นเมียเพิ่นก็เอาหน้าไปจุเมียเพิ่น
ค่ะ
ก็เห็นลูกสาวเพิ่นสองคนนะบ้านนี้
ค่ะ
ก็ไปไปไปก็ไปเห็นนี่ไปขี่รถไอ้มอเตอร์ไซค์นั่น
ค่ะ
สามคน ขี่ไปปะบัดนี้ก็ไป เห็นไอ้ เมียไอ้รองทาลีน่ะ เออ เห็นเพิ่นอยู่บ้านนะบ้านนี้
ค่ะ
แล้วก็ไป ก็แล้วก็ ไปก็ไปลุไอ้ ขึ้นไป ไปเห็นมิดไปเห็นแล้ว ก็ขี่รถไปสามคนนะมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ขึ้นไอ้เขาจะซ่อนไปก็ย่านมันตกรถเนาะ
อืม
ก็ซ่อนกันไปสามคนผู้ชายเบิดทั้งสามคนนะ
ค่ะ รถคันเดียวซ้อนสาม
เออ
อืม ค่ะ
ก็ว่าไอ้ ก็ว่าจะตีเป็นตัวเลขให้เลยเด้อ
ค่ะ
เออก็ว่าจะเอาไอ้ เด็กสองคนฮะก็จะว่าเป็นหนึ่งบอกเป็นเด็ก เป็นไอ้ไม่ยิงไหม
ค่ะ เป็นแม่ยิ่งเล็กน้อยบ่ค่ะ
เด็กน้อย เออเด็กน้อยประมาณอนุบาลนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะตีเป็นหนึ่งหนึ่งบ่
ค่ะก็สิเป็นหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ
เออ เออเด็กน้อย
ค่ะ
แล้วก็ว่าจะตีสามตัวก็ว่าจะเอาไอ้982หรือว่า920อย่างนี้นะ
980
920หรือว่า980
920เนาะ
เออเอา920
ค่ะ
เออ
920ค่ะ กับตัวใดค่ะนางวัน
ก็ว่าเอาไอ้เอา11ก็ได้อ่ะ
หนึ่งหนึ่งเพราะว่าเป็นเด็กหน่อยสองคนเนาะ
เออเด็กน้อยสองคน
ค่ะหนึ่งหนึ่ง
เพราะว่าไอ้ที่ว่า ไอ้ผู้ยิ่งคนนั้นครับอายุ28ปีนะ
ค่ะ
เออพ่อก็เลยเอา ของพ่อนำนะ
ค่ะ
เก้ากับเก้า
ค่ะ
เก้านี่เก้าเป็น
เออ
พ่อเนาะ
เออ
ค่ะเก้ากับสอง
เออ ก็สองไก่
กับเล็กหน่อย
เออเด็กน้อยแล้วก็ศูนย์ท่านก็แบบเอาไอ้ หน้าจุกันนะ
อ๋อเอาหน้า
เอานาจูกัน
เออหน้าจุกันอย่างสี่นะ
อื มค่ะ
เออก็จะว่า แต่ก็มักอยู่ดีล่ะ920นี่
920แล้วก็ 11เพราะว่าเด็กน้อย
เออ แม่นอยู่
อ่ะป้ายทะเบียนรถที่ขี่ไป
บ่เห็นบ่เห็น
หูจักบ่บ่เห็นเนาะค่ะ
เออเห็นแต่ผู้ชายสามคน
ค่ะเห็นแต่ผู้ชายสามคน
เออกับผมแล้วก็อีกผู้หนึ่งซ้อนกลาง แล้วก็ผู้หนึ่งเป็นคนขับนะสามคนนะ
ค่ะ
ผู้ชายสามคน
เออ
เพิ่นซ้อนรถไป
แม่น
เพิ่นไปไสกุบานาวัน
บ่ฮู้คือกัน
แต่ว่าคันเห็นเพิ่นซ้อนไป
แม่นอยู่
กะเด็กน้อยหนึ่งหนึ่งนี่เพิ่นอยู่ไสค่ะ
เด็กน้อยผมก็เอาเด็กน้อยแล้วมันเล่นกันลูกผู้ที่ผมไปเห็นนี่แหละที่ว่าเอาหน้าไปจูกันนี่นะลูก
ที่เป็นหนึ่งหนึ่งนี่ อื มค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเออ
เอานาไปจูกันเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
เพิ่นนั่งเล่น
บ่บ่
เพิ่นบ่ได้เกลียดบ่ได้หยัง
บ่บ่บ่ได้เครียดบ่ได้หยังเลย
เพิ่นให้เอาจูบ่หรือเพิ่นมาเอามาจู
เออ พอแล้วเอาหน้าไปจูกับเพิ่นจังซี่นะ
ค่ะ
สิหอมกับบ่แมน
บ่เอาหน้าไปจูซื่อๆ
เอาไปแปะกันเลย
เออเออแปลกันซื่อๆ
อืมเอาหน้าไปแปะเอาแก้มไปแปะ
อืม
ผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ
แม่นผู้ชาย
เออ
ค่ะ
ผู้หญิง
หรือว่าสิเป็น64จังซี่มักบ่
แต่ว่าบ่อายุเอาอายุเพิ่นนะเดี๋ยวนี้
อายุเพิ่นตัวไหนค่ะ เท่าไรอายุ
28
28
อืม
28 ปี
เพราะว่าถามเพิ่นแล้วแม่นบ่
เออถามเพิ่นตั้งโดนละ
ค่ะค่ะ
ค่ะ28ปี
อืม
ค่ะค่ะอายุณบ้านเท่าไรค่ะ
59
59ซื่อๆหรืออย่างนำ
ย่าง60ปีหน้าน่ะ
ค่ะ
ใกล้ๆมอๆนี่ล่ะ
59อย่าง60เนาะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้เครียดบ่ได้ขม
บ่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 ได้เครียด เห็นลูกเพิ่นสองคนนะ
ค่ะ
เออกับตัวเพิ่นแล้วก็ แต่ผู้อื่นบ่เห็นแล้วเห็นแต่เพิ่นเห็นแต่ลูกก็แม่เพิ่นนั่นล่ะสองคน
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ได้คุยกันไปจังไดคือจังไดเอาหน้าไปจูกัน
ก็ไปแอบมักเพิ่นหรือจังใดบ่ฮู้นั่นในฝันนะอืม
แอบแอบหัก อ๋อในความฝันนี่แอบหัก
เออก็เอาหน้าไปจุจังซี่นะก็
ค่ะ
ค่ะ
แต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยัง
ค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นฮู้บ่ว่า นาวานนี่แอบฮักเพิ่นจักบ่
บ่ฮู้
เพิ่นก็
เพิ่นก็บ่จัก
บ่ฮู้บ่ฮู้หรอกอืม
บ่จัก
ค่ะ
เพิ่นบ่ให้บ่ค่ะเอาแก้มไปแปะ
บ่บ่บ่ฮ้ายบ่ฮ้าย
อืม
นาวานได้มักอายุเพิ่นเพราะว่าได้เอา
แต่ว่าผู้นี้ผมฝันเห็นเพิ่นสามเทื่อเลยดิ
หน้าจูกันเนาะ
ในงวดนี้บ่ค่ะ
งวดที่ผ่านๆมา
บ่ผ่านกับฝันในงวดนี้ก็ฝัน
อ่า งวด งวดก่อนพูดก็ฝันเห็นบ้านเพิ่น
อ๋อฝันเห็น
โอ้ฝันเกี่ยว
เออ
บ้าน
กับบ้านเพิ่น
เออ มางวดที่สองนี่ก็ฝันเห็นว่าเป็นมือเป็นบาทที่ผมเคยเล่าให้ฟังตะกี้นะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มางวดที่สามนี่นะ
ก็ฝันเห็นเพิ่นอีก
ค่ะ
ฝันเห็นเพิ่นอีก
งวดที่แล้วนี่ก็บ่ได้มาติดตามนาวานเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่า
เพราะว่ามายามใดนาวานก็
ก็เพิ่นก็ยากเนาะบ่อยู่
ยากแบบว่าบ่พอกันเนาะนาวาน
แม่นอยู่ยากอยู่ แม่นไหมครับ
ค่ะ
ค่ะก็ติดตามอยู่เพราะว่านาวานนี่ยากบางครั้งก็มาบ่พอ
อืม อืม แม่นครับ
ค่ะ คือมื้อนี้ก็นาวานก็คงสิยากมาจนค่ำ
แม่นอยู่ครับ
ค่ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะคำ
ยากกันนึ่งข้าวทิ่มไว้
ค่ะขอโทษขออภัยค่ะ
ไปค่ะ
เออ
ค่ะ
เพราะว่านาวานเพิ่นยุ่งยาก
เออ
ค่ะ มาติดตามเพิ่นก็บ่เห็นจักเทื่อ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝัน
ก็
อ่ะ
ของนาวานนี่มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีแค่นี้แหละครับเดี๋ยว
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน เอาไปเป็นแนวทางเนาะนะบ้านเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
แม่นครับนี่ละไอ อ่า
ค่ะ ขอบคุณนะว่านได้หลายๆเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของนว่านเนาะค่ะ ค่ะนว่านนี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็มีลูกสองคนน้อยๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะนว่านนี่เพิ่นก็แอบหักเนาะค่ะ แอบหักผู้หญิงคนนั้นเนาะค่ะกะเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็920ค่ะ920กะ11ค่ะ11นี่ก็คือเด็กน้อยสองคนเนาะค่ะ ค่ะ9นี่ก็คือว่านาว่านเป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะสองนี่ก็ คือเด็กน้อยสองเนาะค่ะ ค่ะ920ค่ะ ค่ะก็อายุของผู้หญิงคนนั้นก็28 ปีเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ28 ปีบ้านเลขที่เพิ่นก็212ค่ะ อายุนาว่านนี่ก็59ย่างเขา60ค่ะ59ย่างเขา60วันที่16ธันวาคมพศ2567ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของนว่านเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามเจข้ามก็ขอฝากช่องเจข้ามสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจข้ามสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ค่ะคลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ